เสริม อีกนิดนึงครับอาจารย์วัชรพลครับก็คือผู้ว่าจ้างเองทุกวันนี้ฮะกระบวนการที่เขาต้องมา track ว่าสินค้าที่เขาให้บริษัทขนส่งส่งไปถึงปลายทางหรือเปล่าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันเป็น paper ที่ต้องให้ปลายทางเซ็นรับเอกสารนะฮะแล้วก็เอามาแนบนะฮะมันจะเป็นเรียกว่า เอกสารออกเป็นชุดนะครับใบหนึ่งก็เป็นใบแจ้งหนี้อีกใบหนึ่งก็เป็นใบกำกับสินค้าให้ปลายทางเซ็นกลับมาถ้าไม่มีเอกสารตัวเนี้ย เขาก็จะไม่มีใบยืนยันจะเก็บตังค์ จากผู้ซื้อนะครับ เราก็อยากจะเห็นกระบวนการตัวนี้นะฮะที่เราอยากจะ explore ก็คือว่าแน่นอนครับ day one เนี่ยมันคงเป็นดีไซน์ไม่ได้นะครับนะแต่ผมมีคุยกับ partner ของกรุงเทพคลังเอกสารนะเราก็อยากจะมามองโมเดลว่าทำยังไงให้ไอกระบวนการการเซ็นรับเนี่ยนะครับแล้วก็มันแนบกับ invoice เนี่ยมันเป็นดิจิตอลมากขึ้นนะครับแต่ต้องเรียนว่า day one เนี่ยเราอาจจะต้องเป็นกระดาษหรือเราเอากระดาษเนี่ยมาสแกนนะฮะแล้วก็ ผมก็เลยมีการเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับทาง ETDA ว่าเราคงต้องหาท่าในอนาคตว่าทำยังไงให้กระบวนการการส่งสินค้าเนี่ยการเซ็นรับเนี่ย มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับเรารับของไปรษณีย์รับของ ไอ express นะครับเราเซ็นได้เพราะว่าอันนั้นมันจะอาจจะไม่ใช่เป็นสินค้าที่มูลค่าสูงนะครับแต่สินค้าที่ขายทางB2B เนี่ยครับมันอาจจะมีมูลค่าสูงและการเซ็นรับเนี่ยปัจจุบันเนี่ยพูดถึงกระบวนการการที่ทำให้
ได้ละ
ต้นทุน
คนฟังกี่คนไม่รู้แต่ละ
มัน ครับนะฮะ
Participant สองคน
ครับ รบกวนช่วยปิดเสียงด้วยนะครับครับผมครับฮะ ก็ ทำให้กระบวนการการส่งมอบไอตัว สินค้าเนี่ยนะครับมันเรียกว่ามันมีความน่าเชื่อถือทางกฎหมายมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะทำให้กระบวนการการส่งมอบสินค้าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ว่าจ้างนะครับ ซึ่งผู้ว่าจ้างแน่นอนถ้าผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาไม่ร่วมมือโครงการนี้ก็ไม่เกิดครับนะก็จะต้องมีความร่วมมือทั้งผู้ว่าจ้างและผู้ขนส่ง แต่คนที่จะได้ประโยชน์ในเชิงของโปรเจกต์นี้แล้วคนที่จะจ่ายค่า fee ของแพลตฟอร์มนี้ก็จะเป็นบริษัทขนส่งครับ ทั้งในแง่ของดอกเบี้ยแล้วก็ในแง่ของ fee ของแพลตฟอร์มนะครับ
อืมครับ อันนี้ตัวแพลตฟอร์มอันนี้พี่ต่อได้เริ่มทำแล้วไหมครับ หรือว่ายัง
ยังครับยังก็อยู่ในโปรเจกต์ที่เรากำลังคุยกับธนาคารเพราะว่าอันนี้เราคงไม่ทำก่อนโดยที่ว่าเราก็อยากให้ธนาคารเนี่ยเข้ามาเป็น
ครับ
key partner นะครับเพราะว่าสุดท้ายเราจะ roll out เนี่ยเราคงต้องมี กระบวนการคนที่มาช่วยเราเรื่อง co-marketing แล้วก็เรื่องของ อย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าโครงการเนี้ยถ้าเราทำมาแล้วไม่ถึง factoring นะครับ มันจะทำให้การ drive ให้โครงการเนี้มันเกิดเนี่ยค่อนข้างยากครับ
ครับ
ก็อยู่ในกระบวนการที่ผมกำลังคุยกับแบงก์อยู่ครับคุยกับทาง BBL อยู่ครับครับผม
ครับ อืม อย่างนี้คือตัว อันนี้เหมือนผมซักพี่ต่อเลยนะจริงๆไม่อยากให้เชิงเป็นเชิงซักเงี้ยนะเพียงแค่
ได้เลยครับอยาก
ครับ
จะฟังเพราะว่ามันจะได้มีความรอบด้านครับและหลายหลายท่านอาจจะเข้าใจด้วยครับเชิญครับเชิญครับ
ก็จริงๆก็เดี๋ยวขอชี้แจงนิดนึงว่าในส่วนของการแข่งขันทางธุรกิจอันนี้ก็บพขคงไม่ได้เรียกว่า มีส่วนผลักดันอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าทางพี่ต่อเนี่ยสนใจอยากจะขอการสนับสนุนจากบพขเนี่ยก็ ทางคณะกรรมการก็จะดูละเอียดนิดนึงนะครับส่วนผมเนี่ยก็เป็นตัวเรียกว่าเป็นตัวประสานงานแล้วก็กรองคัดกรองเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ส่วนที่ผมอาจจะตั้งคำถามเนี่ยอาจจะเป็นคำถามเชิง ช่วยปูทางไว้ให้ก่อนนะครับเราจะได้เห็นข้อจำกัด แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีข้อด้อยอะไรเกี่ยวกับตัวโครงการเนี่ยเราจะได้หาทางร่วมแก้ร่วมพัฒนาร่วมทำให้ ข้อด้อยต่างๆเนี่ยมันมีข้อด้อยที่น้อยที่สุดนะครับ ทีนี้เท่าที่ผมมองเนี่ยครับพี่ต่อครับ
ครับ
อย่างแพลตฟอร์มการที่จะรวมผู้ให้บริการขนส่งต่างๆเนี่ยเท่าที่มองในตลาดเนี่ยมันก็มีเยอะอยู่พอสมควรนะพี่ต่อ
ครับ
ทีนี้ว่า ผมก็ยังคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดมาอีกเจ้าหนึ่งแล้วเราจะขอการสนับสนุนจากทางบพขเนี่ยครับเราจะอธิบายได้ยังไงว่าเอ้ยก็ในเมื่อมีอยู่ในตลาดหลายเจ้าแล้วนะครับแล้วเราจะใช้อะไรเป็นเหตุผลหลักในการที่จะบอกว่าเอ้ยโครงการเนี้ยควรจะสนับสนุนนะครับพี่ต่อครับ
ครับ ผมเรียนอาจารย์วัชพลอย่างนี้ครับ ผมเข้าใจดีว่า ปัจจุบันเนี่ยมีคนทำแพลตฟอร์มอยู่ 2-3 เจ้าที่พอจะพอที่เราจะรู้จักในอุตสาหกรรมนะครับ แต่ต้องมามองภาพว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ย มันตอบโจทย์ pain ไหมแล้วก็มี Market Share ขนาดไหนที่มันมีคนเข้ามาใช้นะครับนะอันที่หนึ่งนะอันที่สองคือ Purpose มันเป็น Purpose เดียวกันไหมนะครับนะอันเนี้ย purpose เราเนี่ยชัดเจนว่าเราไม่ได้ไปทำแพลตฟอร์มการตลาดนะครับ เราเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมต่อระหว่างจริงๆมันเป็น contact base เลยครับนั่นหมายถึงว่าถ้า กระบวนการที่เราทำแบบเนี้ยนะถ้า บริษัทขนส่งกับบริษัทผู้ว่าจ้างเนี่ยนะครับเขาไม่เห็นเรียกว่าไม่เห็น benefit จากสิ่งที่เราทำเนี่ยนะฮะแน่นอนก็เราคงไม่เกิดนะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะทำโปรเจกต์เนี้ยอย่างแรกเลยมันก็ต้องมาทำเรื่องของการทำแล้วเรื่อง accessibility ดูว่ามันจะมีคนมี pain จริงไหมนะครับแล้วแพลตฟอร์มที่มีอยู่เนี่ย มันตอบโจทย์ pain ของคนในอุตสาหกรรมหรือยัง นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย แม้ว่า มันโครงการนี้จะเกิดต้องมานั่ง competitive ต้องมานั่ง compare ว่าต้นทุนที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันที่เขาหมุนอยู่เนี่ยครับกับต้นทุนที่ในโครงการนี้platform fee บวกกับดอกเบี้ยเนี่ยมันตอบโจทย์เขาไหมนะครับฉะนั้นก็จะมีสองอันครับ นะฮะเรายังคิดว่ามันยังมี pain อยู่ในอุตสาหกรรมไหมนะฮะถ้าแพลตฟอร์มที่มีอยู่มันตอบโจทย์แล้วเนี่ยเราก็คงไม่สามารถเข้ามาอยู่ใน area ตลาดได้ฉะนั้นอย่างแต่จริง ๆ ที่วันนั้นฟังอาจารย์วัชพล present นะครับผมคิดว่าโจทย์ใหญ่เลยเนี่ยก็คือว่า สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันช่วยผู้ประกอบการได้จริงไหม นะครับแล้วแพลตฟอร์มอื่นเขาช่วยได้แบบนี้หรือเปล่า
ครับครับแต่ว่าคือเมื่อกี้พี่ต่อพูดมาเปิดมานิดนึงว่า ต้องมีการประเมินแล้วนะครับว่า แพลตฟอร์มของเราเนี่ยเราไปตอบ pain point ที่ของคนอื่นเขาไม่ได้ตอบถูกไหมครับซึ่งณจุดนี้เนี่ยผมก็เดาว่าพี่ต่อเดินมาเริ่มก้าวขามาเนี่ยแปลว่าพี่ต่อต้องเห็นแล้วแหละว่ามันต้องมีช่องทาง ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เราจะมีสร้างความแตกต่างได้นะครับ
ครับ
แล้ว โอเค ซึ่งแปลว่าพี่ต่อเริ่มเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ ผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาจะเป็นตัวได้สำคัญถูกไหมครับ
ครับ
ที่จะทำให้แพลตฟอร์มมันเกิดขึ้นพี่ต่อได้คุยลองคุยเปรยๆกับทางผู้ว่าจ้างอะไรสัก สองสามเจ้าเลยไหมครับ
จริงๆต้องเรียนอาจารย์ให้ฟังอย่างนี้ครับผมอะทำ ERP นะครับเราจะมีลูกค้า ERP แล้วเราก็เข้าใจ pain ของบริษัทที่ว่าจ้างนะครับผมคุยกับบริษัทที่เป็นลูกค้าเราอยู่ 2-3 รายนะครับนะ คือถ้า ไม่มี pain เนี่ยผมไม่คิดโครงการนี้แน่นอนครับนั้นสิ่งที่เราทำแล้วก็ ใน process เราเนี่ยใน phase แรกเนี่ย เราคงต้องทำ sandbox กับลูกค้ากับลูกค้าจริงนะครับทั้งบริษัทขนส่งแล้วก็บริษัทผู้ว่าจ้างนะใน sandbox ก่อนนะเราอยู่ดีเราคงไปทำแพลตฟอร์มนี้ออกไปในตลาดโดยที่ว่าเราไม่มี real experience นะครับ ไม่ได้ครับฉะนั้นสิ่งที่ถ้าเราคุยกับทางแบงค์เนี่ยเราตกผลึกแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำอันแรกก็คงต้องทำพัฒนาซอฟต์แวร์พร้อมทั้งมี sandbox ลูกค้ากลุ่มหนึ่งก่อนที่เราจะเดินออกไปสู่ตลาดจริงนะครับนะ
ครับที่ว่า sandbox นี่หมายถึงว่าอยู่ในช่วงสมมุติว่าได้ทำโครงการกับบพขนะครับที่ว่า sandbox นี่คือเป็น
ครับ
sandbox ก่อนที่จะมายื่นขอเงินกับบพขหรือว่า sandbox ที่ทำในระหว่างที่ทำโครงการกับบพขอยู่ครับ
อ๋อต้องทำครับเพราะว่าเราต้องลงทุนครับทั้งในแง่ของการทำ research pain ของเขาทำซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับแล้วก็ต้อง test แพลตฟอร์มนะฮะ test การเชื่อมต่อกับแบงค์นะครับมันหมายถึงว่า เรามีลูกค้าจริงแหละแต่เหมือนกับเรายังวิ่งในซอยครับนะแต่รถออกมาวิ่งแล้วนะฮะก่อนที่จะวิ่งออกถนนใหญ่ครับ
อืมครับหมายความว่า คือคงต้องใช้ถ้าการทำ sandbox นี่คงอยู่ในช่วงเวลาที่ทำโครงการกับบพขสมมุติว่าได้ทำถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับครับผมครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นน่ะคือเพื่อปิดช่องโหว่นะครับกลัวว่าเดี๋ยว ทางอาจจะทางผู้เชี่ยวชาญของบพขอาจจะไม่เห็น อาจจะไม่เห็น potential ถ้างั้นผมลองถามเล่นๆว่าถ้าเกิดเราจะพอ simulate ข้อมูลได้ไหมครับว่าไอ้ตัวโครงการเนี่ยถ้าไปทำแล้วมันมีแนวโน้มที่จะ viable จริงๆมีแนวโน้มที่จะอยู่รอดได้ด้วยตัวมันเองจริงๆอย่างมีการคำนวณต้นทุนของผู้ใช้แพลตฟอร์มต่างๆสุดท้ายแล้วแสดงให้เห็นว่ามันมีการลดค่าใช้จ่ายได้จริงอย่างเงี้ยครับ
อันนั้นต้องทำก่อนที่จะทำ sandbox ด้วยซ้ำไปครับแล้วก็ทำ feas ต้องทำ feas ให้ชัดเจนก่อนครับคือถ้าไม่มี feas เนี่ยเราก็คงไม่ไปทำ sandbox หรอกครับใช่ไหมอันนั้นน่ะก็คือก่อนที่เราจะลงทุนจริงอะนะ แต่เพียงแต่ว่าการลงทุนเนี่ยมันคงเป็น2เฟส เฟสของการพัฒนาพร้อมทั้งมีบ้านตัวอย่างเสร็จนะครับแล้วค่อยไป phase เรื่องของการทำ roll out การตลาดครับ
ครับ แปลว่าพอจะมีตัวเลขได้ถูกไหมครับในสมมติ
จริงๆอยาก ฮะ ใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
ใน proposal เนี่ยพอจะมีระบุเนี่ยเป็นตัวเลขได้ว่าโอเคเรากะว่าผู้ user จะใช้ จำนวนเท่านี้แล้วแต่ละรายจะลดต้นทุนไปได้ ประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับคือต้องเรียนอาจารย์วัชรพลจริงๆอันเนี้ยเนื่องจากว่าผมเชิญอาจารย์วัชรพลมาเพราะว่าเราจะเอาวพขมาด้วย
อืม
ไม่ถ่าย
แต่ภาพใหญ่เนี่ย
จริงๆ ขึ้นไปด้วย
ของโครงการเนี้ยแน่นอนครับเราคงต้องการdrive มันเป็น business นะครับฉะนั้นเนี่ยกระบวนการที่ผมจะทำเนี่ยก็คงเอา business ตั้งครับไม่ใช่เอาเริ่มต้นบพขซึ่งอันเนี้ย คงเป็นโครงการที่เราคงต้องมาประเมิน feas ของเราแน่นอนครับก่อนที่จะเริ่มลงทุนการ dev แน่นอนครับเราคงไม่ใช่เริ่มต้นไปที่ dev เลยครับนะเราก็คงต้องมาทำ feas ให้ชัดเจนก่อนเพราะว่าแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์ไม่ว่าจะเป็นผมนะครับ ก็คงเป็นเรื่องที่บอกต้องดูแล้วว่ามันมีความเป็นไปได้ทางธุรกิจนะครับนะมันคงมี2อย่างมันมี pain ไหมแล้วมันคุ้มค่าที่จะทำหรือเปล่าคงมี2เรื่องนะครับถ้าไม่มี pain ก็คงไม่ต้องทำแหละครับแต่ถ้ามี
ครับ อืม
pain แล้วเนี่ย ใครเป็นลูกค้านะครับนะ pain เขาเราลงไปทำแล้วต้นทุนเราแพงเราก็คงไม่ต้องทำครับเพราะว่า พอมันเป็น pain แต่เราไม่สามารถที่จะไปปิด gap นั้นด้วยต้นทุนที่ถูกก็คงไม่มีประโยชน์ครับทั้งในแง่ของแพลตฟอร์มฟรีแล้วก็ในแง่ของดอกเบี้ยนะครับ
อืมครับ โอเคถ้ามองในมุมนี้ก็น่าจะพี่ต่อคงเห็นช่องแล้วแหละว่ามันต้องมี pain จริงๆแล้วมันจะต้อง ทำอะไรสักอย่าง นะครับ ก็ ทีนี้ ถ้างั้นในตัวเลขแสดงว่าพี่ต่อน่าจะมีตัวเลขอยู่ในใจอยู่แล้วล่ะโอเคดีดเคาะลูกคิดออกมาเนี่ยมันจะต้อง แพลตฟอร์มเนี่ยมันต้องอยู่ได้
ครับครับจริงๆจริงๆมีทำแหละครับแต่คงไม่เอามา present บน
อืม
public นะครับตอนนี้เราก็
ครับ
มีทำอยู่แล้วครับผมมีทำเบื้องต้นของผมอยู่แล้วครับนะ
ครับครับอืม
ครับแล้วเราก็มีเคสที่เราจะไป explore อยู่แล้วครับก็คงไม่ได้แบบว่าคิดบนทฤษฎีครับ
ครับ
ครับ
อืมโอเคถ้างั้นประเด็นนี้ก็ น่าจะ มีเหตุผล นะครับ
ครับ
รองรับพอสมควรในเรื่องของความ ยั่งยืนของตัวแพลตฟอร์ม นะครับ
ครับ
ทีนี้ผมขอถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมครับพอดีมันเป็นคำถามส่วนตัวอยากจะรู้
ครับผมครับ
พอดี อย่างแพลตฟอร์มเนี่ยครับผมได้เคยได้ยิน เขาเล่าให้ฟังว่าเวลาทำแพลตฟอร์มอะไรขึ้นมายิ่งแพลตฟอร์มในกลุ่มขนส่งเนี่ยครับ มักจะไม่ค่อยเกิดอย่างสมัยก่อนที่มีแพลตฟอร์มหลายๆอันที่ทำแล้วไม่มีคนใช้อะครับมันปัญหามันเกิดมาจาก
ครับ
การที่ ข้อมูลทางผู้เข้าไปใช้ข้อมูลทาง user เนี่ยเขากลัวข้อมูลจะรั่วไหล อันนี้พี่ต่อพอมี เรียกว่าข้อมูลอยู่ไหมครับว่าเราทำยังไงเราถึงจะไม่ให้ข้อมูลรั่วไหล
จริงต้องเรียนอย่างนี้ครับ ผมเข้าใจดีแล้วก็คิดว่ามีเราอยู่ในอุตสาหกรรมเราเห็นอยู่แล้วว่ามีใครทำก็ไม่อยากจะ list name นะฮะแล้วก็หลายๆครั้งก็จะเป็นปัญหาว่า ยิ่งในกรณีของการทำ backhaul ครับนะฮะก็จะเป็นเคสเลยว่าผมไปช่วยคุณขนนะแต่สุดท้ายผมไปช่วยคุณขนนะผมก็เอาลูกค้าคุณมาด้วยครับใช่ไหมฉะนั้น ผมเข้าใจดีว่ากระบวนการที่เราไม่ใช่เป็น market platform ฉะนั้นมันเป็นการ เราไม่ได้เอาเป็นแพลตฟอร์มเปิดไม่ใช่บอกว่ารถขนส่งเจ้าที่หนึ่งจะไปเห็นกับ ผู้ว่าจ้างคนที่สอง มันจะเป็น closed loop ของแต่ละคนนะครับและพอเราทำกับแบงค์เนี่ยผมเข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ PDPA หรือเรื่องของความน่าเชื่อถือไม่ได้พูดถึงเรื่องแค่ การเอาข้อมูลไปให้คนอื่นนะครับความน่าเชื่อถือของโครงการแบงค์คงไม่มาปล่อยกู้โดยแพลตฟอร์มที่มันไม่มีความน่าเชื่อถือครับอันเนี้ยไม่ใช่เริ่มต้นด้วยนั่นนะครับผมว่าแพลตฟอร์มเนี้ยนะครับ แต่เราคงไปไม่ถึงบล็อกเชนนะครับเพราะว่าต้นทุนของการทำบล็อกเชนเนี่ยมันค่อนข้างแพงนะครับนะฮะไม่ตามรัฐบาลเรื่องบล็อกเชน <laughs> แต่เราก็คิดว่าคงต้องมีกระบวนการที่จะทำเรื่องของ reliability ที่ดีพอสมควรแต่มันต้องเรียนว่ามันไม่ใช่เป็นแบบแพลตฟอร์มเปิดนะครับ นะฮะผมได้คุยกับหลายๆท่านคุยคุณชุมพลคุยกับคุณดนัยเนี่ยครับผมก็ พอจะเข้าใจแหละว่าบริษัทขนส่งเนี่ย เรียกว่าเขากังวลอะไรครับนะฮะแล้วก็ อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนนะครับถ้าบริษัทขนส่งขนาดใหญ่ที่ top 10 ของเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยเขาคงไม่ได้สนใจเรามากนักนะครับมันก็จะเป็น ไซส์ขนาดกลางขนาดจริงๆมันจะเป็นไซส์ขนาดกลางครับเล็กมากก็คงก็เราก็เขาคงไม่สามารถที่เข้ามาสู่ในแพลตฟอร์มได้นะครับนะซึ่งผมคิดว่าเรา มีบริษัทรถขนาดเล็กๆเนี่ยนะฮะมีรถ5คัน10คันจนถึงประมาณสัก40-50คันอย่างเงี้ยครับนะแต่ถ้าไปแบบประเภทแบบ big brand ที่มีเป็นร้อยเป็นหลายร้อยคันอย่างเงี้ยครับขนส่งให้กับบริษัทขนาดใหญ่อันนั้นนะผมคิดว่า ตัวนั้นนะอาจจะค่อนข้าง ไม่น่าจะไม่เราเขาคงไม่มองเราเป็นตัวที่ไปปิด gap เขาฮะ
อืมครับ พอดีเมื่อกี้พี่ต่อบอก closed loop ผมก็เลยจินตนาการว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนที่จะมาใช้บริการคือเหมือนกับ จับคู่กันมาเลยไหมระหว่างลูกค้ากับผู้ให้บริการขนส่งจับคู่กันไปเลยมา
ใช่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 จะเป็นแบบนั้นเลยครับก็จะเป็นคู่คู่แต่มันจะมีหลายคู่ครับมันควรจะเป็นพันคู่อยู่ในระบบเราแหละนะฮะแต่มันไม่ใช่ว่าคู่ที่หนึ่งกับคู่ที่สองจะมาเจอกันในนี้ครับ
ครับ ครับ
นะฮะ
แต่ทีนี้เราที่เป็นคนกลางเนี่ยครับเราจะเป็นคนที่ถือข้อมูลไว้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราต้องมีเครดิตพอสมควรที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นกลางนะ
ครับ ครับ
มัน
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับเรื่องของ PDPA เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะเป็นเรื่องที่มันมีความลับจริงๆต้องเรียนนะท่านผู้ชมครับทุกแพลตฟอร์มนะครับ ผมคุยเรื่องค้าปลีกที่มาคุยครั้งที่แล้วมาคุยนี่ก็เป็นเรื่องของ เรื่องของ Data เลยครับการที่เอา Data ไปใช้โดยที่ว่าผิดกฎหมายเนี่ยคงทำไม่ได้ครับนะฮะ และจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็น Data เชิงการตลาดนะครับนะเราไม่ได้สามารถเอา Data ของบริษัท A ที่เขาขนส่งให้กับบริษัท B ไปบอกบริษัท C ว่าเขาขนส่งอะไรกันมันไม่มี value ทางนั้นนะครับมันไม่ได้เกิด benefit ทางนั้นนะครับ นะเราแพลตฟอร์มเราก็คือทำให้เกิดกระบวนการ reconcile ระหว่าง คนส่งสินค้านะครับพอไปถึงปลายทางแล้วของถึงเรียบร้อยนะของไม่มีเคลมนะกระบวนการที่เราทำเนี่ยเมื่อกี้ผมอาจจะไม่ได้คุยเรื่องเคลมครับถ้า 90% 95% เนี่ยมันควรจะเป็น complete shipment นะครับแต่พอมันมีบาง shipment ที่มันมีปัญหาเนี่ย ไอในแพลตฟอร์มเนี่ยก็ต้องทำ settlement claim ด้วยเช่นของไปของแตกของบุบ นะครับนะฮะรถคว่ำนะครับหรือของไปถึงปลายทางแล้วคุณภาพของมีปัญหานะครับมันต้อง settlement claim อยู่ในระบบนี้ด้วยนะครับ มันช่วยทำให้ สามปาร์ตี้ระหว่างคนซื้อคนขายแล้วก็ขนส่งเนี่ยมันสามารถ reconcile อยู่ในระบบเราได้ครับ เป็น loop นะครับไม่ได้บอกว่า บริษัทขนส่ง ผู้ขนส่งที่ส่งของให้กับเจ้า A กับเจ้า B เนี่ยมันไม่ควร จะมาอะไรที่มันมีข้อมูลเชื่อมโยงกันในนี้ครับต่างคนต่างใช้ข้อมูลในแพลตฟอร์มของตัวเองครับ
อืมครับ อืม อย่างนี้ อย่างนี้พี่ต่อคิดว่าจะ ตัวสักไทม์ไลน์ของที่จะทำระบบเนี่ยครับคิดว่าต้องใช้เวลาประมาณสักกี่เดือนนะครับ
คร่าวๆผมตอนนี้ก็ทั้ง process เนี้ยอาจจะอยู่ประมาณสัก10เดือนถึงราวๆ10เดือนครับนะฮะก็คงทั้ง process ก่อนที่จะ go to market นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sandbox การพัฒนาต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็การพัฒนาเนี่ย
เดือนนี้ go to market เลยเหรอครับโอเค
ก็จาก kick off จนถึง go to market อ่ะคงใช้เวลาสัก10ถึง10น่าจะประมาณ10เดือนนะครับถ้าที่ผมตอนนี้ผมประมาณการนะครับ
ครับแปลว่า sandbox นี้มันต้องทำให้เสร็จภายใน10 เดือนนี้ถูกด้วยถูกไหมครับมันจะต้อง
มาเป็น step by step ครับก็คือว่าถ้าเราจะ go to market อ่ะ from จากsign contract จนถึง go to market อ่ะน่าจะใช้เวลาประมาณสัก10เดือน
อืมครับ
ฮะ10เดือนบวกนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่ลบหรอกครับเพราะว่า10เดือนนี่เป็นอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็น efficient time มากๆเลยครับ
ครับครับ ถือว่าเร็วมากนะครับถ้าทำโครงการให้เสร็จได้ภายใน10 เดือน
ต้องเรียนว่าผมไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะครับ สิ่งที่เรามีซอฟต์แวร์ที่เรามีเนี่ยมันมีบางส่วนที่มันจริงๆก็เรื่องการทำ research ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับนะจะผมบอกว่า10บวกครับอาจจะ10ถึง12ถึง14ราวๆเนี่ยครับนะแต่ไม่น่าต่ำกว่า10ครับ
ครับครับ อืม ก็ในมุมมองผมณตอนนี้ก็คิดว่ายังโครงการมี potential นะครับ
ครับ ไม่ทราบท่านอื่นพอจะมีคำถามไหมครับผมอยากจะคือโจทย์ที่เรามาคุยวันนี้ผมอยากจะให้เห็นว่า โมเดลอย่างเงี้ยฮะมันช่วยกระบวนการการทำเรียกว่าผมใช้คำว่าเอาดิจิตอลเนี่ย มาลดงาน paper นะครับจริงๆสิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือว่ามันจะลด cost ของ operation ลงครับ ซึ่งมันปัจจุบันเนี่ยเราต้องมา mapping เอกสารนะครับผมลองไปดูบริษัทขนาดใหญ่ๆนะครับส่งของเสร็จต้องมีกระบวนการที่เอาเอกสารมา mapping process ว่าเอกสารที่ผมเปิดบิลไปแล้วเนี่ยฮะต้องเอามาแนบแล้วก็เอาไปวางบิลเก็บตังค์นะครับ ซึ่งกระบวนการเก็บตังค์ในอนาคตอ่ะมันก็จะมาต่อกับเรื่องระบบไอ้ตัว payment settlement นะครับฉะนั้นสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่า กระบวนการส่งสินค้าเนี่ย เรายังไม่ไปลดของกระบวนการการขนส่งนะครับแต่เรากำลังจะไปลด cost ของการ operate มันนะครับ cost กับ accuracy ครับอันนี้เราอยากจะเห็นว่าไอ้โปรเจกต์อย่างเงี้ยมันลดนะครับและ ผมก็ที่เชิญทางเอ็ดด้ามาด้วยเพราะว่าผมอยากจะ explore ไปถึงสุดทางเลยว่า long term เป็นไปได้ไหมว่าเราอะไม่อยากจะมี paper ไปถึงการส่งสินค้าด้วยเลยครับ